ป้ากินอะไรเนี่ย
กระทอน
แล้วทำแล้วทำไมไม่แบ่งคนอื่นเลยอ่ะ
ไม่ให้
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่ให้
แล้วคนอื่นเขาไม่อยากกินบ้างเนี่ยเขาอยู่กันเต็มบ้านไปหมดเนี่ย
ช่างเขาไป
ฮะ
ไม่ให้
ไม่ให้ด้วยเหรอ ได้แรงอกวะเนี่ย
ให้ทุเรียนเม็ด
ลูกนี้ให้หมดเลยเหรอ
เม็ดเดียว
ให้ทุเรียนทุเรียนก็ให้เม็ดเดียวกระท้อนก็ไม่แบ่งเพื่อนเลย
ไม่ให้
ลืมอะไรเปล่าลืมอะไรวะเนี่ย
หลานรักยังไม่ให้เลยนะ
ลืมลืมเปล่า
เอาไหมลูก
โอ้โหดูดิ แบ่งแต่หลานกินน่ะ
แล้วกินไปเถอะหนูกินทุกวันเลยอยู่นู่นอ่ะ
ป้าอากใจดีมากครับ แบ่งกระท้อนให้กินด้วย
ช็อกโกแลตนะคะ
ขูดซะนึกว่ามะพร้าว